ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ จะปิ้งไส้กรอกยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศการกักตัวอยู่ท่งนี่ครับ นี่ครับ ได้ไส้กรอกมาครับ ไส้กรอกหมูครับ สิมาย่างครับ นี่ครับ ครับ ไส้กรอกหมูกับไส้กรอกเนื้อครับ ไส้กรอกหมูอันหนึ่ง เนื้ออีกสามครับ นี่ครับ เฮาสิมาย่างใส่ใบตองสาดนี่ครับ ใบตองสาดครับ เก็บมาแตะนานี่ครับ เก็บแถวนี่แหละครับ บ่ต้องย่างใส่ใบตองกล้วยครับมื้อนี้ ครับ ใส่ใบตองสาดเด้อครับนี่ หอมๆ ครับ ตอนนี้ มากินนำกันเด้อครับเด้อ ครับ นี่ครับ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันครับ ย่างใส่ใบตองสาดครับ หรือใส่ใบตองกล้วย มันจะหอมครับ การย่างไส้กรอก หยดน้ำมันจะค่อยหยดลง มันจะค่อยสุกเข้าไปครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ เป็นมื้อที่ 10 11 แล้วครับ 11 12 เดี๋ยวก็ได้เฮ็ดคลิปยาวแล้วครับ จะได้เข้าไปในบ้านแล้วครับ ตอนนี้ครับ แต่อีกมื้อสองมื้อนี่แหละครับ ตอนนี้ มาเบิ่งครับ ปิ้งไส้กรอกเด้อครับนี่ ปิ้งไส้กรอก ปิ้งย่างไส้กรอกแซ่บๆ ครับ ใบตองสาดหอมๆ ครับ จะมากินนำกันนะครับเด้อครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านำกันครับ หาเก็บบักม่วงคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดบักม่วงแผ่นอยู่ครับ ได้หลาย บักม่วงก็ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดบักม่วงแผ่นคือกันครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บักม่วงต้นนี้ก็ยังหลายอยู่ครับ นะครับ กำลังจะสุกแล้วครับ เบิ่งครับ หอม อึ๊บ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่เสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ